สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเพจสมองอสังหาด้วยนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับก็ มาไลฟ์ซ่อมนะครับในหัวข้อเงินเก็บ 100,000 ลงทุนอะไรดีเมื่อวานก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับเราติดอุบัติเหตุเรื่องเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะครับก็เลยมาไลฟ์ในวันนี้แทน ก็ตอนนี้ประกาศแจ้งให้เพื่อนๆทราบนิดนึงนะครับว่าจะมีการไลฟ์นะครับในทุก วันพุธ กลางเดือนนะครับตอนนี้เป็นพุธกลางเดือนก่อนที่เราจะมาเจอกันกับเพื่อนๆลูกเพจนะครับ ทั่ว ทุกภาคเลยนะครับที่เพจสมองอสังหาใครที่เข้ามาแล้วก็ ฝากแชร์หน่อยละกันนะครับสำหรับหัวข้อนี้ตอนที่เราได้จบมาจาก ตอนเรียนมหาลัยใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมี คำถามเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสำหรับจุดตัดหนึ่งในชีวิตที่เราจะต้องก้าวเดินสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาด้วยนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่าง ตอนที่เราจบมาใหม่ๆใช่ไหมเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะต้องทำมาหากินอะไรนะครับเวลาที่เพื่อนๆเขาทำอะไรเนี่ยเราก็ทำตามเขาจริงไม่จริง เดี๋ยวผมขอเช็คภาพนิดนึงนะครับ ที่หน้าเพจเนาะ ตอนที่เราจบมาใหม่ๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะทำอะไร นะครับแล้วก็ ตอนที่เรา จบมาแล้วเนี่ยบางทีพอเริ่มทำงานนะครับมันก็จะมี อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้หัวข้อที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องเงินเก็บ 100,000 ลงทุนอะไรดีนะครับอย่างตอนที่เราเริ่มทำงานได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มมีเงินเก็บนะครับมีหลายๆคนที่อาจจะมีเงินเก็บ อาจจะแบบหลักหมื่นบ้างหลักแสนนะครับถ้าเกิดว่าคนที่ ขยันหน่อยก็อาจจะมีเงินเก็บเป็นหลักล้านก็ได้นะครับอันนี้ไม่รวมกับคนที่เขาทำธุรกิจอาจจะมีเงินเก็บหลายสิบล้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ ในจุดเริ่มต้นน่ะมีเพื่อนๆเคยคิดเหมือนผมหรือเปล่าเหมือนหัวข้อนี้เลยเงินเก็บ 100,000 ลงทุนอะไรดีนะครับสวัสดีเพื่อนที่เข้ามาด้วยนะครับ อยู่ที่จังหวัดอะไรทักทายแสดงตัวด้วยนะครับ ชัดไหมเอ่ย โอเคเห็นแล้วนะฮะภาพชัดอยู่เสียงชัดอยู่นะครับก็อย่างที่บอกนะครับมีเงินเก็บ 100,000 ตอนที่เราจบมาใหม่ๆเนี่ยถ้าเป็น เพื่อนๆที่ดูอยู่ อยากจะลงทุนในอะไรดี ตอนจบมานะครับก็ ส่วนมากเราก็จะยังไม่รู้ว่าเราจะลงทุนอะไรเนาะก็ฝากแบงก์เอาไว้ใช่ไหมครับ แบงก์เนี่ยเวลาเราฝากเงินกับแบงก์นะครับเรามีเงินประมาณ100,000หรือเวลาเรามีเงินประมาณล้านหนึ่งแล้วกันนะครับเราจะได้ดอกเบี้ยประมาณ 0.5 นะครับ 0.5% หรือผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันเยอะกว่านั้นหรือเปล่านะครับก็ ล้านหนึ่งเนี่ย ปีหนึ่งมันจะได้ดอกเบี้ยประมาณ 5,000 บาท ประมาณ 5,000 บาทนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาไปลงทุนในช่องทางอื่นๆนะครับมันก็อาจจะทำให้เราได้ผลตอบแทนต่อปีเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นอาจจะไปลงทุนในอะไรดีอะทองใช่ไหมครับตอนที่จบมาใหม่ๆผมจำได้ตอนนั้นผมก็ไม่รู้จะลงทุนอะไรนะครับก็จะฝากแบงก์เอาไว้ซะส่วนใหญ่แล้วก็ หุ้นแล้วก็ไม่เป็นอสังหาแล้วก็เล่นไม่เป็น ซื้อมาขายไปก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็จะเป็น บางคนเขาก็จะไปฝากในกองทุนใช่ไหมบางคนก็ฝากธนาคารนะครับหรือว่า Bitcoin Forex สลากกินแบ่งอะไรโน่นนี่นั่นนะครับสวัสดีคุณบัวบัวด้วยนะครับ มาจากจังหวัดอะไรนะครับทักทายมาคุยกัน ก็อย่างที่บอกนะครับมีทั้งหุ้นมีทั้งบางคนก็ไปลงทุนในหวยด้วยนะครับใครเล่นหวยผมว่าไม่ค่อยมีดวงด้านนี้นะครับ ส่วนมากคนที่อยู่รอบข้างถูกหวยแต่ผมไม่เคยถูกเลยเคยในชีวิตเคยถูกแค่ครั้งเดียว ก็ บางทีพอเรามีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งเราก็จะไม่รู้ว่าจะไปลงทุนอะไรบางทีก็ซื้อหวยเก็บไว้เหมือนกันใช่ป่ะแล้วก็ ตอนที่ผมทำ Network Marketing ใหม่ๆนะครับตอนนั้นทำธุรกิจเครือข่ายมีใครที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายบ้างก็ มันจะมีคนมาชักชวนเรานะครับเขาก็มีคนที่เขามาเป็นวิทยกรบรรยายนะครับเขาบอกว่า มันจะมีอยู่4ธุรกิจนะครับมีอยู่4ธุรกิจที่ทำให้เรา รวยได้เป็นมหาเศรษฐี ใครอยากรวยบ้างนะครับ <laughs> ลองเดาดูมี4ธุรกิจมีอะไรบ้าง สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับทักทายมาคุยกันได้นะครับ มีธุรกิจอะไรบ้างนะครับก็ ตอนนั้น พิธีกรเขาก็บอกเหมือนเขาก็คงอยากจะให้เรา register เป็นสมาชิกกับ Network Marketing นั่นแหละแต่ว่า เขาก็จะมีวิธีการเนาะที่จะจูน mindset เราก่อนให้เราสมัครเป็นสมาชิกเป็น member กับเขาเพื่อที่จะ ต่อสายในการทำงานนะครับเขาก็บอกว่ามีอยู่4อย่างที่ทำให้เรารวยแน่ๆนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็เรื่องของ หุ้นเขาเคยได้ยินไหมคนที่เขาเป็นมหาเศรษฐีส่วนมากเขาก็จะเล่นหุ้นนะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็คือเป็นมหาเศรษฐีที่รวยนะครับอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับก็มีคนหลายคนที่เล่นหุ้นแล้วรวย แต่ว่าเวลาที่เราเล่นหุ้นเนี่ย เรามีเงินล้านหนึ่งใช่ไหม เราจะทำกำไรได้อาจจะ100,000หรือล้านหนึ่งถ้ามีเงิน100 ล้านนะครับเราก็อยากจะทำกำไรได้ล้านหนึ่งหรือ100 ล้านนะครับในช่วงเวลา ไม่นานก็จริงๆแล้วหุ้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างที่จะจำนวนมหาศาลเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเงินจำนวนมหาศาลแล้ว ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ หุ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์อย่างที่บอกเมื่อกี้เลย ส่วนอันที่2นะครับก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์อย่างเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยโอ้โหตอนนั้นที่ผมฟัง บุคคลคนหนึ่งนะครับที่เขามีคนเอาหนังสือมาวางข้างๆนะครับแล้วก็ คนคนนั้นเขาก็หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นคนที่รวยที่สุดในฮ่องกงนะครับหนังสือที่เขาอ่านเนี่ยเป็นหนังสืออยู่กับอสังหาริมทรัพย์ คนคนนั้นก็คือลีกาชิงนั่นเอง ลีกาชิงเนี่ยก็มีพ่อชื่อลีกาเซกใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะครับ อาจารย์ ดร.กฤษณะกิจมโนรสนะครับอาจารย์ของผมเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า เป็นแบบนั้นนะครับคนที่รวยที่สุดในฮ่องกงจริงคือไม่ใช่ลีกาชิงแต่เป็นลีกาเซกซึ่งเป็นพ่อของเขาอีกทีหนึ่งก็ เขาบอกว่าคนที่เป็นมหาเศรษฐีในโลกเนี้ยก็จะแบบ ยังไงอ่ะคือจะลงทุนในเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับเคยได้ยินคำนี้ไหมมีเงินเป็นน้องมีทองเป็นพี่มีที่เป็นพ่อเลยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะพลิกชีวิตจากการที่ลงทุนอสังหาหรือไปจับถูกนะครับโดยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วก็รวยเป็นมหาเศรษฐีโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับผมเพิ่งเจอลูกค้าคนหนึ่งนี่เคสจริงเลยนะมาซื้อบ้านนะครับซื้อเงินสดด้วยแล้วก็ต่อรองนิดนึงนะครับแต่คือซื้อจริงเลยก็จากที่แบบว่า ตอนแรกยังกินมาม่าด้วยกันเป็นวงอยู่เลยนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ย รู้สึกจะมีใครสักคนเสียแล้วก็ได้รับมรดกนะครับกลายมาเป็นแบบ มีที่ดินที่อยู่ในรัชดานะครับก็เอาไปขายปรากฏว่ากลายเป็นเศรษฐีนะครับที่มีเงินเป็นร้อยล้านเลยในชั่วพริบตาเดียวไม่กี่เดือนนะครับสวัสดีคุณวรฤทธิ์ด้วยนะครับคำ เพ็งมาจากจังหวัดไหนทักทายมาคุยกันได้ ก็นี่แหละ คือจะบอกว่าอสังหาเนี่ยบางทีเขาขายที่ดินแปลงนั้นนะครับลูกหลานเนี่ยคือได้เงินได้มรดกมาก็กลายเป็นมหาเศรษฐีในเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนเลยนะครับก็เอาเงินมาซื้อเพื่อที่จะลงทุนเพราะว่า ก็บางทีมีเงินเยอะๆก็เอาไปลงทุนต่อนะครับอันนี้ก็จะบอกว่าอันที่สองที่คนรวยหรือเศรษฐีส่วนใหญ่เขาจะไป เป็นปลายน้ำนะครับที่เขาจะไปซื้อคือเรื่องของที่ดินอาจจะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นเจ้าของโครงการเป็นเจ้าของคอนโดนะครับก็ เป็นเรื่องของอันที่สองก็คืออสังหาริมทรัพย์ข้อดี ก็แล้วแต่นะครับไม่มีอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนผิดอันไหนถูกแต่ข้อดีของอสังหาเนี่ยมันก็คือมันสามารถที่จะเลเวลเลทได้ นะครับเลเวลเลทแบบใช้เงินของแบงก์การที่จะ มาใช้เงินในการลงทุนได้นะครับอันที่3ก็จะเป็นเรื่องของ internet marketing ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่ามีคนที่ดังชั่วข้ามคืนจากการทำช่องคลิปบ้าๆบอๆด้วยนะครับ มีคลิปหมากระโดดงับต้นไม้เนี่ยโอ้โหคนดูเป็นล้านนะครับ <laughs> ของผมนี่ทำแทบตายคนดูไม่ถึง100อันนี้โอ้โหเจ็บปวดมากก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ internet marketing นะครับคนที่ทำพวกการตลาดออนไลน์ SEO ขายของออนไลน์ก็มีโอกาสที่จะแบบเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนด้วยเหมือนกันถ้าวางแผนการตลาดดีๆแล้วก็อันดับสุดท้ายที่เขาจะบอกผมก็คือในเรื่องของ Network Marketing อันนี้ไม่ได้มาชวนทำขายตรงนะครับแต่ว่าตอนนั้นที่คนที่เขาเป็นพิธีกรเขาบอกว่า Network Marketing เนี่ยคือใช้เงินลงทุนต่ำนะครับแต่ใช้แรงใช้ mindset ในการพัฒนาตัวเองสูงก็อาจจะมีโอกาสที่เป็นเศรษฐีในช่วงระยะเวลาสั้นๆด้วยเหมือนกันมีพี่คนหนึ่งนะครับก็ ขออนุญาตเอ่ยถึงคือชื่อพี่เบบี้นะครับเขาก็ทำเกี่ยวกับโหขายตรงนี่แหละแล้วก็ ปัจจุบันนี่คือเป็นเจ้าของสถานีวิทยุนะครับหลายสถานีเลยแล้วก็ใช้ช่องทางในการที่ จัดจำหน่ายนะครับจนตัวเองก็คือแบบเป็นนักธุรกิจที่แบบเป็นหลักร้อยล้านนะครับผมว่าหลายร้อยด้วยนะครับก็อาจจะแบบร่ำรวยจากการเป็น ทำธุรกิจเครือข่ายก็ได้ไอ้สี่ตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันก็ลองดูว่าเราอ่ะอยาก จะเดินทางในเส้นทางไหนเนาะซึ่งจริงมันอาจจะมีธุรกิจอื่นๆที่สามารถจะทำเงินได้เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้กลับมาว่าตอนที่เราจะมีเงินประมาณสัก100,000นะครับตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะลงทุนอะไรดีนะครับก็จะมีอย่างที่บอกบางคนก็ เป็น หุ้นกองทุนทองนะครับทองนี่ก็น่าสนใจนะครับอันนี้ก็บางที อาจจะแบบมีเงิน ทองไม่เคย ที่มีมูลค่าตกเลยที่ดินก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเรามีเงินจำนวนเยอะๆเนาะแต่ว่าถ้าบางคนเขาไม่รู้เขาก็อาจไปฝากแบงค์นะครับก็บางคนก็ไปฝากเกี่ยวกับกองทุนหุ้นนะครับในเพจของเราก็มีคนมาสอบถามเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับหุ้นของการรีโนเวทนะครับก็เคยเปิดขายเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดนะครับก็จะมีผลตอบแทนในรูปแบบที่เป็น เปอร์เซ็นต์นะครับต่อปีอันนี้บางคนเขาก็จะมีนะเหมือนนักเรียนหลายๆคนในคลาสของผมก็รับบริหารจัดการเหมือนกันนะครับแต่คือเวลาจะทำเอาไปลงทุนพวกนี้ก็ต้องแบบทำเอกสารหรือสัญญากันให้ดีไม่งั้นนะครับเราต้องดูด้วยว่าคนที่เขาบริหารเนี่ยเขามีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหนนะครับก็ถ้าเกิดว่าฝากแบงก์แล้วกันนะครับยกตัวอย่างเนาะ ฝากแบงก์ได้ 0.5 ใช่ไหมแต่อาจจะไปลงทุนกับกองทุนอะไรสักอย่างนะครับก็อาจจะได้ผลตอบแทน 7% ต่อปีนะครับถ้าฝากแบงก์ล้านหนึ่งก็จะได้ประมาณ 5,000 นะครับต่อปีส่วนถ้าเกิดว่าไปฝากกองทุนดีๆหน่อยนะครับอาจจะ 5-6% ประมาณ 6% แล้วกัน 6% ต่อปีล้านหนึ่งเราก็อาจจะได้สัก 60,000 ต่อปีนะครับหรือบางทีอาจจะไปฝากเขาเรียกบริหารจัดการเกี่ยวกับหุ้นที่เขา ลงทุนในการที่จะ บริหารความเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับ รีโนเวทก็ได้นะครับมันก็จะมีตั้งแต่ 8% 12% 15% 20% นะครับก็ถ้ายกตัวอย่างแล้วกัน 12% ล้านหนึ่งก็จะได้ประมาณ 120,000 ต่อปีเลยทีเดียวซึ่งถ้าเทียบกับการฝากแบงก์เนี่ยมันก็อาจจะแบบมากกว่าหลายเท่าตัวนะครับไม่ได้แปลว่าการฝากแบงก์ดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่าเราก็จะมีจุดที่เราสามารถที่จะเลือกลงทุนนะครับให้เหมาะให้เงินมันเติบโตขึ้นได้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นผมเนาะอันนี้ผมบอกก่อนถ้าเป็นผมเองเนี่ยตอนที่ผมเริ่มต้นเนี่ย เราก็ไม่รู้จะลงทุนอะไรนะครับตอนนั้นก็ยังแบบเล่นดนตรีคือร้องเพลงกลางคืนอยู่เลยก็เลยเอาเงินฝากแบงค์เฉยๆนี่แหละแล้วก็เที่ยวไปวันๆแต่ว่าพอถึงจุดตัดหนึ่งที่ได้ไปเจอเนี่ยครับอาจารย์ดร.กฤษณะกิจมโนรสตอนที่ทำ Network Marketing เนาะเขาก็แบบตบมือเลย ฟังไว้ดีนะ ความรู้ของคุณเท่าเม็ดทรายในหาดพัทยาแล้วก็ตบมือ เสียงอาจารย์ผมจะเสียงขึ้นจมูกหน่อย เอาฟังดีๆนะประโยคเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนนะครับ อย่างนี้เลย โชคดีไม่ได้มา100 ครั้งโชคร้ายไม่ได้มาครั้งเดียวอะไรประมาณนี้แหละนะครับแต่เชื่อไหม ประโยคเดียวเปลี่ยนชีวิตผมจริงๆนะครับหลังจากนั้นผมก็เอาเงินที่ผมมีเนี่ยตอนนั้นทำการตลาดออนไลน์นะครับก็ได้เงินมาบางส่วน ก็ขอบคุณคนที่สนับสนุนผมด้วยนะครับ ตอนนั้นผมเลือกลงทุนในความรู้นะครับก็เอาเงินไปลงทุนอยู่กับสัมมนามั่งนะครับถ้าเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆในปัจจุบันเนี่ยอยากจะเลือกลงทุนนะครับก็อาจจะลอง หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้มีความรู้อะไรที่แบบ ฟรีๆเต็มไปหมดเลยนะครับสวัสดีคุณพุทธิพงศ์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ จำคุณพุทธิพงศ์จะมากด หัวใจให้ผมอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับคุณพุทธิพงศ์นี่อยู่ที่ไหนครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกันนะครับก็ ถ้าชอบอ่านก็ลองไปหาในเว็บไซต์อ่านข้อมูลฟรีๆก็ได้หรือถ้าชอบอ่านจริงๆก็อาจจะแบบลงทุนหนังสือสักเล่มนึงนะครับเชื่อไหมหนังสือเล่มเดียวเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะเมื่อก่อนผมไม่ใช่คนที่ชอบอ่านนะครับแต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ยพอเริ่มมาเรียนรู้นะครับเราก็กลายเป็นคนที่รักการอ่านบางทีอาจจะอ่านแค่วันละหน้าก็ได้แต่เราติดนิสัยที่เราจะรักการอ่านนะครับเราอาจจะแบบค่อยๆอ่านไปพอเป้าหมายชัดเจนเราพัฒนาตัวเองสม่ำเสมอเนี่ยเชื่อไหมว่าบางทีอ่านหนังสือแค่วันละหนึ่งหน้านะแต่ปีนึงเนี่ยเรากลับมาดูตัวเองเนี่ยเราจำตัวเองแทบไม่ได้นะเราอาจจะคิดโอ้โหฉันนี่ก็เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยนะครับก็ตอนนั้นพอทำธุรกิจขายตรงเลยแบบว่าอยากจะแบบ พัฒนาตัวเองเนี่ยจะมีเงินล้านเหมือนอาจารย์แหละอาจารย์ผมนี่คือแบบมีทรัพย์สินนะครับมีทรัพย์สินเป็นพันพันล้านอ่ะ 3,000 ล้านอ่ะมี รันเวย์เป็นของตัวเองมีเครื่องบินเจ็ตที่สามารถจะเคยพาผมขึ้นไปด้วยนะครับบินขึ้นไปข้างบนทีหนึ่ง นะครับที่ตบมือ ฟังดีๆนะเสียงเขาจะขึ้นจมูกนิดนึง ประโยคเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนนี่เลยเฮียเคเคของผมนะครับ บุคคลที่ทำ อยู่ในวงการประกันชีวิตเขาเรียกบิดาของบิดาอีกทีหนึ่งในวงการประกันชีวิตนะครับดร.กฤษณะกิจมโนรสนะครับหรือเฮียเคเคของผมก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่ประสิทธิ์ประสาททั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมด้วยนะครับแล้วก็มีหลายๆคนอาจารย์เจฟนะครับที่สอน mindset ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของประกันชีวิตเหมือนกันจากเพจพี่ชื่อเจฟนะครับก็ผมก็จะเอาไปลงทุนกับเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองนั่นแหละบางทีก็ไป take course บ้างนะครับบางทีก็ ทำเรื่องของ คอร์สออนไลน์นะครับ ก็มี หลายๆคอร์สที่ดีๆแล้วก็ลองอาจจะไปหาแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโค้ชเต็มไปหมดเลยเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปเรียนโค้ชกับใครดีนะครับวิธีการที่ผมจะเลือกก็คืออาจจะแบบต้องเลือกกับคนที่เขามีจริตตรงกับเราก่อน นะครับบางคนอันนี้เรื่องจริงนะบางคนสอนเก่งแต่ว่าลงมือทำไม่ค่อยเก่ง นะครับบางคน ลงมือทำเก่งผลลัพธ์เยอะแต่สอนไม่ค่อยเก่ง มันก็จะมีบางคนทั้งสอนเก่งทั้งลงมือทำเก่งด้วยคุณก็อาจจะลองไปเลือกคนที่จริตถูกกับคุณนะครับแล้วก็เลือกจาก mindset ที่คุณรู้สึกว่าคุณ ประทับใจเขาหรือบางทีเลือกจากผลลัพธ์ที่เขามีซึ่งในอนาคตหลังจากนี้ มันก็จะเป็นยุคของเรื่องพลังงานเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของ คนก็จะมาตามคนที่เขามีผลลัพธ์ซึ่งมันเป็นแบบนั้นเลยนะครับผมเวลาจะเรียนกับใครสักคนผมจะดูก่อนว่าเขามี mindset แบบไหนแล้วก็เขามีผลลัพธ์จริงในชีวิตหรือเปล่านะครับถ้ามีผลลัพธ์จริงเป็นคนที่ทำจริงรู้เรื่องนั้นจริงผมจ่ายเงินไม่ตะขิดตะขวงใจเลยนะครับก็สรุปเลยแล้วกันถ้าเพื่อนๆมีเงิน นะครับสัก 100,000 บาท นะจะไปลงทุนในหุ้นจะลงทุนในกองทุนจะไปลงทุนในหุ้น ทั่วไปบิตคอยอันนี้ก็ต้องศึกษาให้ดีเนาะหรือ Forex นะครับก็ต้องศึกษาให้ดีบางทีถ้าเกิดว่ามันมีความโลภที่มันแฝงอยู่ในนั้นนะครับถ้าเราแพ้ใจตัวเองเราอาจจะสูญเสียเงินซึ่งมีเพื่อนๆของผมเนี่ยสูญเสียเงินเป็นหลัก ไม่ใช่หลักร้อยอ่ะเป็นหลักล้านนะครับหลายคนเลยรู้สึกว่าบางครั้งอ่ะความไม่รู้เนี่ยมันอาจจะเป็น กับดักนะครับที่ทำให้เราสูญเสียเงินในกระเป๋านะครับผมก็เลยติดอาวุธด้วยการที่ไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้สวัสดีคุณสุทัศน์บุญเพ็งด้วยนะครับอยู่ที่ไหนพักทายมาคุยกันได้ ก็อย่างที่บอกนะครับอาจจะไปลงทุนใน พวกแชร์ลูกโซ่หรือมันนี่เกมตอนนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับอะไรที่มันทำให้เรา เอาเงินเข้าไปแล้วบอกว่าจะได้ผลตอบแทนแล้วก็จะมี snowball อะไรพวกเนี้ยคือคุณ นึกเอาไว้ให้ดีว่ามันอาจจะเป็นนะครับไม่ใช่ทุกอันอาจจะเป็นกับดักก็ได้นะครับไม่มีอะไรได้มาฟรีๆไม่มีอะไรได้มาไวๆคนส่วนใหญ่ก็จะชอบไวๆเนาะ ไม่ได้ชอบมาม่าชอบไวๆชอบได้เงินไวๆนะครับก็บางทีอาจจะต้องระวังเรื่องพวกนี้นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเริ่มต้นแล้วยังไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนั้นๆนะครับก็อาจจะเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ซึ่งผมเองก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับอาจจะพัฒนาตัวเองวันละ 1% นะครับแบบที่อาจารย์เจฟของผมเขาเล่าให้ฟังนะครับมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังต่อก็คือพัฒนาตัวเองวันละ 1% อ่านหนังสือวันละ1หน้านะครับพัฒนาตัวเองวันละ 1% ก็พอนะครับถ้าเกิดว่า365วันแล้วเนี่ย คุณจะจำตัวเองได้แทบไม่ออกเลยแหละว่าคุณเป็นแบบนั้นได้ยังไงนะครับก็ การลงทุนที่ไม่มีวันขาดทุนก็คือการลงทุนในการพัฒนาตัวเองนั่นเองนะครับสวัสดีคุณบอสนิรุตด้วยนะครับมาจากที่ไหนทักทายมาคุยกันได้นะครับ แล้วก็ โรเบิร์ตคิโยสกิเขาบอกว่าการลงทุนเนี่ยไม่มีความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงที่สุดก็คือนักลงทุนไม่มีความรู้แล้วเข้าไปลงทุนนั่นแหละ นะครับมันก็จะทำให้อาจจะแบบ สูญเสียเงินในกระเป๋านะครับแต่การเสี่ยงที่สุดของผมนะครับเป็นเรื่องของการไม่ลงทุนอะไรเลยอันนี้น่าจะเสี่ยงที่สุดแต่ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยจะเลือกแบบไหนนะครับบางคนก็ชอบพัฒนาตัวเองบางคนก็อย่ามายุ่งกับฉันก็ไม่เป็นไรนะครับจนกว่าคุณอยากจะ ไม่พอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่แล้วคุณอยากจะเคลื่อนที่ไปณจุดอื่นๆที่มันดีขึ้นนะครับเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับคุณอาจจะเป็นคนที่อนุญาตให้ตัวเองแบบพัฒนาตัวเองก่อนนะครับหลังจากนั้นเรื่องอื่นๆมันก็จะตามมานะครับอาจจะเริ่มต้นจากการที่เราตั้งเป้าหมายก็ได้นะครับอย่างไลฟ์ที่แล้วที่เราพูดเรื่องเป้าหมายกันจำได้ไหมครับต้นปีเนาะพูดกันเรื่องนี้ทุกปีเลยเพราะว่า ต้นปีตั้งเป้าให้ชัดนะครับกลางปีก็เริ่ม action ไลฟ์ที่2ไลฟ์ที่3เนี่ยผมก็เริ่มจะ sharing เรื่องของ business ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าเพจของเราเกี่ยวกับเรื่องของการ ลงทุน renovate flipping นะครับ บ้านคอนโดที่ดินได้หมดเลยแล้วก็จริงๆแล้วมันจะเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนา mindset นะครับสวัสดีพี่ต่ายด้วยนะครับ พี่ต่ายพรุ่งนี้นะครับ อาจารย์เฟรนเขาเรียนเชิญ <laughs> นะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้อันนี้ชวนไว้ก่อนไม่ว่างไม่เป็นไรนะครับก็ โอเค สำหรับ ที่สรุปกันเมื่อกี้นะครับการลงทุนไม่มีความเสี่ยงความเสี่ยงที่สุดก็คือนักลงทุนไม่มีความรู้แล้วไปลงทุนนะครับแล้วความเสี่ยงสุดๆที่สุดก็คือการไม่ลงทุนที่จะ ลงทุนอะไรเลยนะครับอันนี้จะเป็นความเสี่ยงสูงเลยนะครับก็ลองประยุกต์ดูแล้วกันว่าสมมติว่ามีเงินสัก 100,000 บาทนะครับจะลองเอาไปลงทุนกับอะไรนะครับสำหรับคนที่เป็นเรียนอยู่ในคลาสออนไลน์เขาก็แชร์ลิงก์กันในกลุ่มกันนะครับอ่ะคุณลองเอาคำถามนี้ ไปลองถามตัวเองดูว่าถ้าเกิดว่ามีเงิน 100,000 บาท จะไปลงทุนกับอะไรดีนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้มีคลิปวิดีโอหรือไลฟ์แบบนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดหัวใจ กดคอมเมนต์นะครับให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วก็ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักแล้ววันนี้เป็นวัน เมื่อวานเป็นวันวาเลนไทน์เนาะก็อยากจะส่งความรักความปรารถนาดีให้กับเพื่อนๆนะครับให้กับคนรอบข้างอย่าลืมไปบอกรัก คนที่คุณรักด้วยนะครับในวันที่คุณยังมีโอกาสนะครับแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเพราะว่า พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคือคนเดียวที่มีค่ามากที่สุดในโลกนะครับสำหรับวันนี้ไลฟ์ซ่อมนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพุธหน้า พุธเดือนหน้านะครับกับธีมเกี่ยวกับเรื่องของ business ที่เราจะคุยเพิ่มเติมกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ